อยู่นี้เรามากินร้านอาหารญี่ปุ่นแถวพระโขนงอยู่ตรงรถไฟฟ้าเลยชื่อร้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้
ทาสุ
อ่านยากอ่ะ
อ่านยากกัน
เอวอันนี้นะให้ดูข้างบน นี่อันนี้ นี่อันนี้ที่เราสั่งเป็นซาลุอุด้ง เป็นเหมือนไม่มีเย็นอ่ะแต่เป็นเส้นอุด้งแล้วอันนี้เป็นทาโกยากิเพื่อนสั่งมานี่ อันนี้ของทอดทั้งหลายที่เป็นเทมปุระ นี่เต้าหู้ สั่งมา
แล้วนี่คืออะไร
นี่อันนี้แปลกดีนี่เป็น
ไก่อีบิสึ
ไก่บิสึเป็นไก่ใส่แก้ว ดูดิ
ไปกินต้องยกดก
วาเทคอม ยกกระดกเอา คุกคุกคุก
เดี๋ยวนี้กินผักอย่างเดียว
ก็กินนะ ถ้าเลือกไม่ได้ก็กิน คือชอบกินแต่ไม่ชอบเนื้อสัมผัสของผัก
อ๋อ
นี่ให้เดี๋ยวเรา อันนี้เป็นซอสมัน อ่ะ
มีขิงด้วยเหรอ มีรสขิงด้วยเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้มันคงกินไม่โดนต้องลอง
นี่เว้ยหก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  ชุบเรายัดเข้าไปในนี้ ชุบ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 มา ฮ่าฮ่า ว่าหก ร้อยหกเลย นี่แหละ ไม่ได้เอาเพจมา เพจที่ใส่ขาตั้งกล้อง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่ใส่อย่างนี้นะใส่อย่างนี้ ไอ้ฮะ
กินแอสควากันไหม
เงา
ร้อนมาก
นี่เย็นสบาย เดี๋ยว เนี่ยชาเขียวร้อนวะ โหร้อน อันนี้เป็น โมจิทอด นี่เราใส่ซอสเขามีซอสไม่ให้ ให้ซอส จุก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  นี่เราใส่ไปแล้วเราลืมถ่ายเว้ยไอ้ <laughs> โอ้โหร้อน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 
โอ้ย
อ๋อ ร้อน โอ้ร้อนร้อนง่ายนะ โมจิเราแบบพอเคี้ยวในปากแล้วมันหวานหวานข้างนอกเค็มๆกรอบอร่อยเลย
แล้ว เราก็เข้าใครมากินก็ไม่รู้อะ
อร่อย ลองตัวใหม่เดี๋ยวเรามาต่อเห็ดหอม วางที่เดิม <laughs> เปลี่ยนมือกัน ไปหยอก ตอนนี้เค็มๆเปรี้ยวๆดี ดูเห็ดหอมดิข้างในยังร้อนเหมือนเดิมแน่เลย ไอเห็ดหอมดูดิเหมือนเต่าวะ <laughs> หอม ข้างในเหมือนมีชีสเลยแต่ไม่ใช่เนื้อเห็ด อร่อย เนี่ยคุยกันว่ามันคือหมูหรือมันคือเนื้อเว้ย
น่าจะเนื้อ โอ้กินเลยอะกินเนื้อ
หมู
เนื้อจะชัดเลยเนี่ย
หมูชัดๆเลยเนี่ย
<laughs> มันแลกกัน
ตรงนี้หมูชัดๆเลย อร่อยด้วยในหมูสามชั้นเลย
ก็เลือกสันคอมาให้ ไม่ให้เสียใจเนื้อ
อร่อย อันนี้ก็จะหมูหรือเนื้อก็ไม่รู้แต่มันน่าจะเป็นหมูดิเพราะว่าเรากินเอ้ยเนื้อสิ
นี่ก็พลาดแล้วอ่ะ
เพราะเรากินหมูไปแล้ว
พลาดแล้ว ถ้าเจอหมูอีกนี่จะเซ็งนะ หมู
เนื้อ
โอเคแป้งเหลือหมูอยู่
นะ เนี่ย เป็นแบบเนื้อมันๆอร่อย กรอบนะ อีอันนี้เป็น มันฝรั่งเลยเขาสไลด์แล้วก็ชุบแป้งทอดเว้ย เดี๋ยวแดะ มันเรื่องนี้ถูกอัน หอม เหมือนกินนั่นอ่ะเหมือนกินมันนึ่งอ่ะ แล้วกรอบๆหน่อย มันออกหวานๆแล้วน้ำจิ้มเป็นเค็มๆเปรี้ยวๆ โคตรดีเลย